I don't know what do you mean ไม่รู้ทำไมถึงใครทำไมถึงผมก็คงจะดีใจทำไมใช่ก็ไม่เป็นไรมีเธอนั้นทำให้เพื่อนได้อยากจะบอกว่าชอบเธอแต่คิดว่าคงจะเป็นไปไม่ได้ก็เธอนั้นบอกว่าเรานั้นยังไม่ใช่ที่ผ่านมาเคยคิดแค่ชิดกันมีความรู้สึกดีๆที่มีให้กันรู้สึกนั้นไม่เคยห่างหายไปวันนั้นไม่รู้ว่าเธอคิดฝ่ายเดียวกับฉันไหม ระยะทางมันห่างไกลหัวใจได้ห่างไปด้วยหน้าที่การงานต้องจำใจเราก็เฝ้าคิดถึงด้วยความห่วงใยฉันไม่รู้เธอนั้นหมายถึงใครแต่จุดปลายทางของผมคือเธอนั่นไง มีคนอื่นเข้ามามากมายผมปัดทิ้งไปหัวใจทั้งหมดทุกห้องยังรอเธอมาใช้ชีวิตที่มีเธอฉันนั้นแสนสดใสเธอเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจมีเธออยู่ข้างกายผมมีแรงพลังใจสามารถทำให้สำเร็จรุ่งเรืองไปง่ายได้ เธอบอกให้เราหาแฟนในใจก็บอกว่าชอบเธอแทนไม่อาจมีใครมาเทียบมาแทนคำว่ารักมันชอบเธอต้องยอมรับแบบแมนแมน เมื่อที่อยากจะบอกไม่กล้าพูดออกเพราะกลัวคำตอบพูดคำว่ารักมันยากนักเหมือนทำข้อสอบโจทย์นี้มันยากจังต้องเดาไม่รู้คำตอบ แต่ผมน่ะผิดหวังไม่รู้ว่าใครจะมาปลอบใจ แต่ผมน่ะผิดหวังไม่รู้ว่าใครจะมาปลอบ ใจ Yeah I don't know what do you mean ผมไม่รู้เธอทำไมถึงใครทำไมถึงผมก็คงจะดีใจทำไมใช่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร yeah, yeah. Not me right ไม่ใช่ฉัน ใช่ไหมเธอ